โอ้โหใส่บิ้งทั้งคู่เลยครับท่านยังไม่ทำการล้างหรอกนะครับแต่ว่าอีกเหรียญหนึ่งนี่ มันรู้สึกจะแปลกๆครับคือเหรียญสองบาทครับทำไมมันสีมันออกแบบนี้นะครับงงๆอยู่นะครับเนี่ยผมดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกตั้งหลายรอบครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่านว่าปีพศสองอันนี้เป็นปีพศเดียวกันครับแต่คนละเหรียญอย่างนะครับคือเหรียญสองบาทกับเหรียญห้าบาทนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้า บาทกับเหรียญสองบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสองบาทเหรียญนี้ครับดูสิครับยังไม่ทำการล้างนะดูสิครับมันเป็นแบบฟ้าๆมัวๆอะไรยังไงเจ้าคนเนี่ยครับดูอย่างนี้ครับเนี่ย ตรงซื้อก็เล็กเกินไปครับเนี่ย ก็สวยงามไม่เบานะครับนี่สำหรับ เหรียญนี้นะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วก็ ขอบวงนอกนี้เป็นเรียบสนิทเลยครับขอบวงนอกนี่คือเรียบสนิทเลยครับส่วนตรงเรียบ ขอบอีกวงในนี่คือเป็นรอบวงไข่ปลาครับท่านแบบนี้สวยงามไหมท่านคิดว่าโอเคเนาะแบบนี้ แล้วก็บรมรูปของพระองค์ท่านก็สวยงามไม่เบาครับเนี่ยนี่ครับสวยชัดเจนมากนะครับ แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ยก็เป็นมัวหมองเหมือนกันครับประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดสระเกศ หรือว่าภูเขาทองของเราที่เห็นทุกวันนี้นะครับท่านส่วนด้านล่างคือ สองบาทไทยแล้วก็สองบาทอาราบิกนะครับมาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับขอบเฟืองสลับเรียบนะครับโอเคมากนะครับเนี่ยสวยงามไม่เบาครับ แบบนี้ท่านคิดว่าน่าเก็บสะสมไหมสวยอย่างนี้ เหรียญนี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญสองบาทเหรียญนี้นะครับ แล้วมาดูเหรียญห้าบาทครับเนี่ย ก็เช่นกันครับภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็คือรัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วมาดูตรงบรมรูปพระองค์ท่านครับเหรียญยังไม่ทำการล้างก็เป็นสภาพนี้เลยครับอาจจะมี มัวหมองหรือว่าดำๆปีอยู่เป็นจุดๆๆไปหรือว่า เป็นบางจุดไปอย่างนั้นแล้วก็เป็นมัวหมองไปหมดอย่างนี้นะครับท่านเพราะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินเลยครับ เรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองนิกเกิลผสมทองแดงครับสำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับดูสิครับเป็นอย่างบางครับพระเศียรใหญ่นะครับท่านเหรียญนี้นะครับ นี่ครับประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เช่นกันครับกับเหรียญสองบาทนั่นครับ แต่ว่าเหรียญห้าบาทนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับท่านส่วนด้านล่างคือห้าบาทไทยและก็ห้าบาทอาราบิกนะครับสองเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่น่าสะสมมากทีเดียวครับเพราะว่าตอนนี้ อาจารย์บอกว่ารีบรีบเก็บเลยนะก่อนที่จะหมดจาก ระบบหมุนเวียนไม่งั้นจะไม่มีทางหาเจอได้ง่ายๆนับวันราคาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมไม่กล้าบอกหรอกครับเพราะว่าอาจารย์ confirm มาก็จริงแต่ถ้าผมบอกซี้ซั้วไปพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านก็จะหาว่าผมโม้ หรือว่าปั่นราคาไปอย่างนั้นแหละครับท่านผมก็เลยไม่กล้าที่จะพูดมากกว่านี้นะครับ